ก็สวัสดีครับผมมาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะผมที่ช่องช่างโต้ง Channel ครับ ครับวันนี้จะพามาดูตัวเบรคเกอร์นะครับนี่สองตัวนี่ มีเบรคเกอร์สองตัวนะครับมาแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม อ่ะก่อนอื่นมาดูวงจรกันนะครับผมมาดูวงจรการต่อเบรคเกอร์ก่อนนะ วงจรที่ถูกต้องนะครับ อ่ะดูก่อนนะครับ นี่ครับการต่อวงจรไฟที่ถูกต้องนะครับผมนี่ line neutral ขาเข้านะครับอันนี้ line neutral ขาเข้า แล้วก็ line neutral ขาออกนะครับอันนี้คือ การต่อที่ถูกต้องนะครับผมการต่อที่ถูกต้องนะ นี่ นี่คือการต่อที่ถูกต้องนะครับ เพราะหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะ อาจจะสงสัยว่าการต่อเบรคเกอร์เนี่ยเราสามารถต่อ ลาย นะครับลาย แล้วก็ลายออกแล้วก็คร่อมนะครับคร่อมเป็นตัว U นะแล้วก็เป็นลายออกตรงนี้ โดยไปจัมป์ neutral อยู่อาจจะอยู่ข้างบนนะข้างบน แบบนั้นถามว่าต่อได้มันก็ต่อได้ครับมันก็ ตัดวงจรเหมือนสวิตช์อะแต่ว่าตัวนี้มันจะตัดวงจรตัดทั้ง line และ neutral นะ ในกรณีที่มีไฟย้อนก็จะไม่ย้อนไอ้ขาออกนะครับผม ก็จะย้อนเฉพาะนี่ ในการซ่อม โหลดหรือว่าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ต่อตรงจาก ตัวก้นเบรกเกอร์เนี่ยก็จะปลอดภัยนะครับผม อ่ะเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะ ตัวหนึ่งก็ต่อเหมือนกันนะ อ่ะนี่ครับตัวนึงก็ต่อเหมือนกัน นี่ครับผมต่อเหมือนกันนะนี่ ลายเข้า ลายออก neutral ออกแล้วก็ neutral เข้านะนี่ line neutral line neutral นะ line neutral line neutral หลายท่านอาจจะสงสัยว่าตัวเนี้ย ถ้าต่อลายไว้ฝั่งขวาเนี่ยมันจะทำงานไหมดูนะครับผม ดูนะ นี่ทำงานนะผมนี่แอร์ดับ ปึ๊บ on นี่แอร์ดับ นี่นะผม เนี่ย ต่อไปนี้ก็ทำงานเหมือนกันนะลายฝั่งขวาเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็ลายฝั่งซ้ายก็ทำงานเหมือนกันตัดวงจรเหมือนกันนะ ส่วนตัวนี้อ่า จะมาบอกว่าสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะตัวนี้เป็นเบรคเกอร์ธรรมดานะผมสอง pole นี่ สองขา ธรรมดาตัวนี้ สองขานะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันสองขาเบรคเกอร์สอง pole ขนาดสามสิบแอมป์อันนี้ก็สามสิบแอมป์เท่ากันนะนี่ สามสิบแอมป์เท่ากัน อ่ะ ทีนี้ จะมาพามาดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเบรคเกอร์ธรรมดานะ จะไม่มีการดูด จะไม่มีการ test test วงจรว่ามัน ครบไหม ต่อถูกไหม นี่จะไม่มีการ test นะครับผม แต่สำหรับตัวนี้จะมี ตัวนี้จะมีนะ นี่ปุ่ม test ปุ่ม test ตัวนี้นะ ปุ่ม test ผมจะลอง test ดูนะครับผม จะลอง test ดูว่าทำงานไหม นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ทำงาน เวลามีไฟดูดหรือว่ามีกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ แล้วบังเอิญเราเอามือไปสัมผัสด้วยเนี่ย ตัวเนี้ยจะตัดการทำงานนะ ซึ่งเป็น safety ปกติเบรคเกอร์ตัวนี้จะใช้ต่อกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ สามารถลงกาวได้ เช่นนะครับ เช่น อาจจะเป็นเครื่องล้างจานนะ เครื่องล้างจาน เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้าอย่างเงี้ยครับ ที่มันสามารถลงกาวได้ นะแต่ส่วนมากก็จะเห็นอยู่กับเครื่องทำน้ำอุ่นแหละเนี่ยตัวนี้ ส่วนตัวนี้ไม่มีการ test ไม่มีนะ แล้วก็โยกปิดเปิด เฉยๆ ได้เฉยๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับสำหรับหลายท่านที่สงสัยว่าเบรคเกอร์ธรรมดากับเบรคเกอร์กันดูดแตกต่างกันอย่างไร นี่แตกต่างกันหน้าตาก็จะแตกต่างกันนะครับ นี่ เบรคเกอร์กันดูดก็จะมีปุ่มอันนี้ ปุ่ม test วงจร test กันดูดนะ ตัวนี้ไม่มี อ่ะโอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับท่านที่เข้ามา รับชมคลิปนะผมช่องช่างโต้ง Channel ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเอ่อเนื่องจาก ภารกิจนะ งานเยอะ ช่วงนี้ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะผม อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมช่องช่างโต้ง Channel ก็พยายามจะ ลงคลิปใหม่ๆเพิ่มเติมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะผมขอบคุณครับ